ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบพ้อกับช่องคนเลี้ยงหลานอีกแล้ววันนี้สิเฮ็ดกับข้าวให้หลานกิน แกงจืดเต้าหู้หมูสับ ใส่ลูกชิ้นวุ้นเส้นเฮ็ดกับข้าวให้หลานก่อนอืม
จบแล้วจะจบแล้ว
อืม พอดีอืม เปิดหม้อมันก่อนหม้อเดือดบ่ อืม ข้างหม้อไว้แล้วโอ้หม้อเดือด
เขาถ่ายรูปอยู่ ปวดขี้เหรอ เอาไว้ยางหนูปวดขี้นะคะแต่เข้าห้องน้ำไม่
ใส่หมู
มานี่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 จะจบแล้วจะจบแล้ว
ใส่หมูลงไปใส่ผัก
ข้าว
แกงจืดเฮ็ดกับข้าวให้หลาน
ไอนาเดียมัน
แกงจืดเต้าหู้วุ้นเส้นหมูสับ อืม เอ่อ เอาหมูใส่แล้วเอาได้กับปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้ก่อนเดือด ก่อน แกงจืดเต้าหู้หมูสับให้หลานก่อนครับเฮ็ดกับข้าวให้หลานก่อน ให้หลานกินแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวผู้ใหญ่ต่อ อืมเตรียมของไว้ก่อน ปลาตั้งโอโอ ปลาตองครับมันที่ลาบปลาตอง ลาบปลาตองตองตายกับข้าวผู้ใหญ่ ลาบเหนียว อันนี้ใส่ปลาไอ้ผักตั้งโอก่อน ต้มหม้อเดือด ใส่เข้าไป เอ็ด ต้มจืดหรือแกงจืดให้หลานก่อน รอหม้อเดือดรอหมูสุกแล้วก็ เตรียมของไว้ ปาดเต้าหู้ก่อน
เด็กเนี่ย
ปาดเต้าหู้
โอ้ยมันหนักแล้วนี่นะ
เฮ็ดกับข้าวให้หลานกินก่อน
ใส่ยังไงล่ะ ไปเปลี่ยนกางเกงมาไป ไปเปลี่ยนกางเกงมา
พยายาม
ใส่เต้าหู้สองแท่งกัน พอ หลาน สี่คนหลานสี่คนกิน แต่ผู้หญิงเหมิด
ไม่เอา ไม่ชอบเย็บมัน
น้องเพชรพลอย นาเดียไอด้า
พูดอ่ะ
ไม่
ไปเลย
หนู
นะ
แกงจืด
โอ
เต้าหู้หมูสับ
้ ไปถ่ายอะไรที่น้ำ ที่น้ำที่ไหน
ในหนังไม่โคน
ฮะ
รอรอ
เดี๋ยวเขาก็ปรุงเครื่องทาอืม ก็ว่ามีอย่างมากมายหรอกครับ แกงจืด แกงจืดก็ว่าได้ใส่อย่างมากมาย
การ์ตูน การ์ตูน
ดูเข้าเหรอ
การ์ตูน เหมือนกัน เนี่ย หนูให้เพื่อนแม่มานอนด้วย
หืม
หนูให้เพื่อนแม่มานอนด้วย
เดี๋ยว ไม่รู้ไปนอนตรงไหนอ่ะ
โอ้ แม่
ได้
เอาอีกวัน
เฮ็ดให้เด็กน้อยกินก็ใส่ผงนัวบ่ได้ใส่แต่เกลือสักก้อนน้อยๆ
หนึ่งคน
อืม
ก่อนหน้าหนู
เกลือแล้วก็
มันตอนนี้ มันจะ
เดี๋ยวรอหม้อเดือดเดือดแล้วว่า
แล้วมาจะแต่ง
รอให้ครับ กาดขาวใส่ผักกาดขาวให้เปื่อยจังหน่อย
ตรง
ก็จะเอาเต้าหู้ใส่
เดียวได้
อืม นี่ถ้าหม้อเดือดเขาก็จะเอาลูกชิ้นใส่น้ำอืมลูกชิ้น แกงจืดลูกชิ้น ใส่น้ำ
เลยจะอยู่ด้วยเหรอ
ไม่ก็มี
กินแล้ววันนี้เขาก็
หัวแตก
อืม รอหม้อเดือดก็ ชิมเบิ่งหั่นตัววันนี้ อืม
ก็ไปชวน
ทำไม
เขาให้นี่แหละทำให้อยู่แล้ว
มีเต้าหู้
ตายก่อนเรียก
อืม เต้าหู้ สองแท่ง
ให้
ใส่ก่อน โอ้
สิบบาท
เออ
สิบบาทคือให้สิบบาท
พี่ฉีได้พี่ฉีได้
หูเขาก็ใส่
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ยี่สิบเพราะว่ามันเสียน้ำ
ฝาหม้อปิดไว้ซะก่อน
ก็มันจะแบบเอาคืน
ให้เดือดก่อนมานี่
ใช่ไหม
เดือดแล้วเขาก็ ชิมเบิ่ง อืม เดี๋ยวเขาเตรียมเดี๋ยววุ้นเส้น ผงก็ยังวุ้นเส้นใส่ เตรียมก่อน
ที่ไป
เส้นเขาก็ เส้นยาวเขาก็ ยาวเขาเล็กหน่อยกิน
ให้มาเลยเขา
เล็กหน่อยกินเขาปาด อืม
โอ้ตอนนี้ฉันซื้อมานี้ดีดีแล้วป่าตา
ปาดก็ต้องเส้นเส้นยาวดอกเล็กหน่อยกิน ปึ๊บ ปาดแล้วใส่ถ้วยไว้
ค่อยเข้ามา
นะ
แล้วก็จีปง
เออมาต้อง เออ
เดี๋ยว
นะ
ก่อนหม้อเดือดไปเอาหม้อกำลังเดือด
อืมนะเขาย่างมาแล้วนะอย่าออกจากกลุ่มดิ
หม้อกำลังเดือดเลยแกงจืดเต้าหู้หมูสับ ลูกชิ้นใส่ลูกชิ้นด้วย
เชิญ
เดี๋ยวชิมมันกันนะครับ
แล้วก็อยากให้เธอ
ใช้บัตรสีเหลือง
ไป
ทองคำ
เอาเอาจำกัดให้ได้เป็น
เอาเลือกแต่ไม่ใส่ได้
เอา
อืม
ไม่จำกัดคือ
แซ่บเด้อเดี๋ยวใส่น้ำตาลน้อยนึงเล็กน้อย เล็กน้อยนิดนึง
จำกัดไม่ต้อง
ไม่ต้องให้นัว
ไม่ใช่
เอ๊บพอ ต้องให้นัวหลาย
นี่ เขาซื้อแล้ว
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ คุณยังยังแซ่บนิดหน่อยถือว่าแซ่บอยู่วะ
มามามา เดี๋ยวเชิญเราเข้าไปก่อน
เออ
อะไรเนี่ยย้ายเอาย้ายเอาย้ายเอา ย้ายที่ย้ายที่ตรงนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเลยเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้
เดี๋ยวเดี๋ยววุ้นเส้นใส่แล้วบาทนี่
เออเห็นแล้ว
วุ้นเส้นใส่
ถือว่าแล้วออกมาเลยโอเคป่ะ โอเคป่ะล่ะ
สุกแล้ว ปรุงแล้วอ่ะเอาวุ้นเส้นใส่ขั้นตอนสุดท้าย
สวยอะไรอย่างเงี้ยเออสวยสวย ใช่ไหม แนวแนวนั้น ลืมลืมปรับปรับพันห้า
แต่ตาเห็ดขึ้นตาก็ว่าแซ่บอยู่แล้วหลานก็สิ แซ่บอยู่ตัว
เราแบบ
เดี๋ยวเจอน้ำแข็งจี
ใช้แบบแนวแบบใช้แนว
เออ
เรียน เห็นโอ้โหค่ะ เดียวเฉยเลย
รู้ว่าโอ้โหไม่
บัดนี้ก็ มาเตรียมวัสดุของกับเขาวคนไงเลย ลาบปลาตอง ปลาตองกายอะครับ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ๊ย เออใช่ใช่ที่คุณปล่อยปล่อยปล่อยแม่ เออ เออแค่นั้นก็จบแล้ว แล้วก็ปล่อย อันนี้ที่เป็นเรื่องระเบิดมันนี่มันนี่ก็สิบปีมันจะได้มายี่สิบปี
ว้าว
อันนี้ก็คือผักบางทีเขาสิเตรียมมาจะใส่ลาบปลา
เล่นเกมเหมือนเรา
หนังปลาลาบเหนียวอืม
ห้ามเล่นระเบิด
เล่นไอวอลได้นะ
เออ
นี่สลัดแหน่
มันจะตื่นแล้ว
หอม
คนจะ
ผักชีใบเลื่อยบ่นี่อืมมันเขาเอิ้นหอมเปรย์ แล้วก็ต้นหอม ครับ ต้นหอม
พี่มันเป็นคนเดียว
หอมหอมแดง ใบมะกรูด อืมแกงจืดก็แล้วเดี๋ยวเปิดเบิ้งกันครับเปิดเบิ้งโอ้ยมีลูกชิ้นมีเต้าหู้วุ้นเส้น หมูสับอืมของเด็กน้อยก็แล้วแล้ววาดนี่อืม สิปรุงวาดนี่เฮ็ดกับข้าวผู้ใหญ่ ต่อไป ครับ อันนี้ก็จิ ลาบเหนียวปลาตองครับลาบเหนียวปลาตองอืม ปลาตองนี่ต้องตำอืมใส่ในครกเลยใส่ในครกตำ ใส่ในครกตำ มีน้ำที่เขา ต้มไว้ก็ต้องให้มัน โอ้ห่อนเติบตัวตัวนี้อืมเอา น้ำอุ่นใส่อืมก็ตำไปเรื่อยๆครับตำไปเรื่อยๆอืม
ไปไหม ที่หลัง มันไม่
ตำจนมาพวกนะครับจนได้ที่ น้ำอุ่นเติมอยู่เรื่อยครับน้ำอุ่นตำต้มน้ำปลาแดกอืม
มาเลย
อืม
ใช้ตังค์ไปยังชื่อ
อืม
หมอ
อืม
บอกไม่เอาตังค์คืนกูด้วย
เอามาคืนไหมเอามาคืนก็ได้ เดี๋ยวเรื่องมาขอตังค์ให้มาคืน
บอกว่านะ
อันน้ำสีเย็นเนี่ยเขาก็เอาข้างไว้มันอุ่นๆไว้
โดนแน่
น้ำอุ่น อุ่นก็ไปหาห้อนจักหน่อยก่อนนะ อืม
โอ้ย
กูถามเก็บไว้
ไม่อยากลงมาเดี๋ยวมันเอามาคืน
อืม
ไม่ได้ไงอยู่จะถือเอา
อันนี้คือลาบ ลาบปลาตองไก่อืม
มันบอก มันบอกว่าปู่ตุ้ม
อะไรนะแม่
ต้มน้ำปลาร้าไว้
มันบอกปู่ตุ้มให้แล้วนะ
น้ำปลาแดกเขานี่ละ
ก็ตอแหล
อืม
พูดไปพูดมาบอกถามพี่ก็ยาก แล้วไปขอบอกพี่ก็ยากเอาของแม่ของมาคืนพี่เขานะ
โอเคเอาไปนิดเดียวแหละ
ใช่
เอาคืนมึงเจ็ดสิบบาท
โอ้ยบ้าแล้วมันไป
แม่มันเอาไปห้าสิบบาท
น้ำมันเติมอยู่เรื่อยครับเติมอยู่เรื่อยเอออืมไม่ต้องให้ห้อนแห้ง
หมา
ครับ
เป็นนั่นแหละ เหรียญสิบหายไปไหนอ่ะหน้าหายไปไหน
ไม่ใช่เราไปเราไปสิบบาท
นี่เหลืออยู่สองเหรียญเหลืออยู่สี่สิบสองบาทเนี่ย
เราไปสิบห้าบาท
ตำไปจนมัน
เออไม่มีกี่อันเอง
ขึ้นมาพุ่นนะครับกะว่ามันสุกพุ่นละอืมตำไปเรื่อยๆจนมันได้ที่
เออมันไปสิบห้าบาทยี่สิบบาทนี่นะ แต่ว่า เดี๋ยวเมื่อคืนเขาก็ เมื่อคืนเขาไปยี่สิบบาท แต่ถ้าแม่มาขอ
ลาบเหนียวครับลาบเหนียวตำจนโอ้ ของเขาจำจนไม่ถวยติดขึ้นมาน้ำพุ่นเดียว นี่เริ่มดึง ดึงสากที่บ่ขึ้นละ
เลย
เออเติมไปเรื่อยครับเติมไปเรื่อยตำไปเรื่อย เติมน้ำอุ่น ให้ห้อนค่อนข้างห้อนแน่คุณละครับ น้ำอุ่นจะเสียมที่ตำที่นั้น น้ำสุก นี่คือลาบเหนียวปลาตอง ครับที่กินกับมันก็มีครับเตรียมไว้ครับ มี ผักสะเดา ผักกาดขาวแล้วบักเขือ เขือคืนเขือเหลือง กินกับ ลาบเหนียวปลาตอง มันเหนียวแล้วก็เติมน้ำอุ่นเข้าไปอีกครับแต่มัน น้ำที่มันเย็นเราก็มาข้างไหม ข้างไว้ โดนเลยครับลาบปลาตองนี่มันใช้เวลาเพราะว่ามันต้องตำจนได้ที่ อันคนใจอ่อนที่โอ้ ลาบปลาตองไม่ได้กินหรอก ว่าลาบ ปลาตองนี่มันใช้เวลาโดน โคกเสียงดังดัง คือ น้ำมาเติมอีกน้ำที่เขาค้างไว้ น้ำปลาร้าเลยครับต้ม มันคาดว่าสิพอ เดี๋ยวทำอีกรอบนี่ อาจจะได้ที่นะครับ แล้วตำจนมาเป็นโอ้เนื้อเดียวกันเลยครับตำเนี่ย ละเอียดเลยแหละ นี่คนเหนียวติดน้ำสาก มันว่าอยากออกคนแล้ว
ถึงแล้วก็
ขวดลงยังไม่อยากลงเหนียว
ของแพง
เขาแครี่เขาแครี่
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาใส่น้ำ
มันไม่ได้แบบยี่สิบบาทนะยี่สิบห้า
ไว้ เดี๋ยวบัดนี้มาปรุงนะครับบัดนี้ปรุง ใส่ข้าวคั่วไปก่อน ปึ๊บ นี่ใส่ข้าวคั่วครับข้าวคั่วลงไป
หน้าจอข้างนอกมีอะไรขึ้นไหมจอ หน้าจอข้างนอกมีอะไรขึ้นไหม
สองช้อนก่อน มันนี่ก็ค่อยเติมไปเรื่อย
มันก็ทำอะไร
ใส่พริกป่นไปมันก็ใส่ไอ้เครื่องนัวหน่อยนึงครับเกือบหนึ่งใส่เครื่องนัวพอไม่ต้องใส่หลาย เดี๋ยวผมร่นมาตู้เส้นกันใส่หลาย คนให้เข้ากันก่อนครับ เข้ากันก่อนเดี๋ยวเอาน้ำปลาใส่นิดนึงก่อน อืม ใส่น้ำปลาก่อนอืม อ่า ปรุงแล้วเครื่องนัวก็ใส่แล้ววันนี้เขากินสุดท้ายโอ้ เหนียวครับเหนียวอืม สุดท้ายเขาเอาผักลงแล้วบัดนี้อืม ผักลง ที่เขาเตรียมไว้ครับเตรียมไว้อืมมีใบมะกรูด ผักชีใบเลื่อย ต้นหอมผักชี คนให้เข้ากันครับคนให้เข้ากัน โอ้ โอ้เหนียวเหนียวเหนียว อืม อืมโอ้เดี๋ยวลาบเหนียวครับลาบเหนียวลาบปลาตองกายเหนียว อืม โอ้ คือเหนียวเขาเนี่ยคือเรารถจกมาจกคุณบ่นี่ โอ้เหนียวเหนียว เลยพี่ตัก ลาบเหนียวอันนี้ขั้นตอน ถ้าเอานี่ครับสะระแหน่เตรียมไว้แล้วครับสะระแหน่เตรียมไว้กันปึ๊บอืม อืมมันหลายเขาก็ต้องใส่มือเดี๋ยวจะว่า ใส่ผักหลายแท้ เฮ็ด หยังก็ต้อง ใส่ผักหลายๆมันต้องแซ่บครับอืมโอ้ย ลาบปลาตองกายครับอืมแต่ผู้ใด บ่มักผักหลายก็ใส่หน่อยแหละ แต่ว่าผมว่าใส่ผักหลายมันแซ่บ อืม ข้าวคั่วพริกป่น โอ้ โอ้ยปวดบ่ไปเลย โอ้บ่ได้เอาไมโครมาโจกออกบ่นี่ก็เหนียวแท้ เดี๋ยวชิมมันก่อนครับชิมมันก่อนบาดนี่ ชิมยังไงนะเดี๋ยวมือแตะกันนิดนึง อืม อืมแซ่บๆครับอร่อยอร่อยมากอืม อืม อืม นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับอันนี้เรียบร้อยเออ เดี๋ยวสิหาไปกินเดี๋ยวก่อนหยิบผู้ใหญ่กินหยิบ หากับข้าวให้หลานกินก่อนบัดนี้ ปิดก่อน เออวันนี้ก็จะให้หลานกินข้าวก่อนให้หลานกินข้าวกับผู้ใหญ่ก็กินวงเดียวกันนี่แหละครับอืม กินข้าวกินน้ำก่อนเออลูกหลานก็หลายคนก็ให้ลูกหลานกินข้าวกินน้ำก่อนอืม ผู้ใหญ่ก็กินนำกันนี่ละ
เลย
วันนี้ผมก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อเออเพราะว่าจะกินข้าวก่อน
อ่ะ
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเออ
เดี๋ยวค่ะโอ้ยไม่รู้ ยังไม่กิน
ลูกหลานก็กับพ่อกับแม่กับตากับยายก็กินพร้อมกันนี่แหละ
นี่ก็ยาก
ครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเออผมจะกินข้าวก่อน กับลาบปลาตอง ปลาตองกายลาบเหนียว ครับแซ่บๆครับ ขอบคุณครับก็ขอท่านผู้ใด มาคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ